การปฏิบัติ กรรมฐาน สำหรับ สำนักปฏิบัติกรรมฐานวัดมเหยงคณ์นั้น ก็ไม่ได้กำหนดให้ผู้ปฏิบัติ ตายตัวทีเดียว เพราะว่าอัธยาศัยของ แต่ละท่านเนี่ยไม่เหมือนกัน การสั่งสมอินทรีย์บารมีมาไม่เหมือนกัน ถ้าเรา กำหนดตายตัว ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง คนที่อัธยาศัยถูกกัน ก็จะทำไปได้ ส่วนคนที่อัธยาศัยไม่ถูกไม่เหมาะสมก็จะทำไปด้วยความลำบากติดขัด ฉะนั้นที่สำนัก กรรมฐานวัดมเหยงคณ์ จึงมีการ ให้โอกาสในการปฏิบัติ ได้กว้างขวางขึ้น นะก็จะแบ่งเป็นว่า จะใช้ รูปแบบ วิธีการดำเนิน ได้ทั้ง3แนวทางด้วยกัน หนึ่งก็คือ สมถะปุพพังคมวิปัสสนา การ เจริญ วิปัสสนาที่มีสมถะนำหน้า ก็หมายถึงว่าต้อง เจริญ ทำสมาธิก่อน ฝึกจิตใจให้เข้าถึงสมาธิ ให้ได้ สมาธิในระดับ แนบแน่นในอารมณ์ ได้ฌานในระดับต่างๆแล้วจึงค่อย ยกองค์ฌานมากำหนดพิจารณาไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตาที่จะมาเป็นวิปัสสนา บุคคลที่มีอัธยาศัย สมถยานิกะก็ใช้ วิธีการดำเนินแบบนี้ ทำสมาธิก่อน ทำสมถะก่อนแล้วค่อย ต่อวิปัสสนาภายหลัง แบบที่สองก็คือ วิปัสสนาปุพพังคมะ สมถะ การเจริญ สมถะที่มีวิปัสสนานำหน้า ก็คือเจริญวิปัสสนาไปเลยเริ่มต้น ก็เจริญวิปัสสนา กำหนดดูรูปดูนามดูสภาวะ ดูปรมัตถ์ต่างๆทางตาหูจมูกลิ้นกายใจตรงๆ และเมื่อฝึกไปจนกระทั่งสติเท่าทันวางใจเป็นกลาง สมาธิก็บวกขึ้นมา มีสมาธิขึ้นมาในภายหลัง อันนี้ก็เรียกว่า บุคคลที่มีวิปัสสนาญาณิกะ อัธยาศัยมาทางเจริญวิปัสสนาได้ก็ทำวิปัสสนาไปเลย สมาธิก็จะตามมาภายหลัง ในรูปแบบที่สามก็คือ เรียกว่ายุคนันทสมถวิปัสสนา คือการเจริญสมถะและวิปัสสนาคู่ๆกันไป สำหรับบุคคลที่ ทำแบบที่หนึ่งก็ไม่ถนัด จะทำสมาธิทำสมถะให้ได้ฌานก็ทำไม่ไหว แบบที่สองจะเจริญวิปัสสนาดูรูปดูนามดูสภาวะไปเลย ก็ตั้งหลักไม่อยู่จิตมันไหลไปหมด ก็มาเจริญในรูปแบบที่สาม เจริญสมถะวิปัสสนาคู่ๆกัน นะทำสมาธิด้วยดูสภาวะดูรูปดูนามพิจารณาสภาวะไปด้วย อันนี้ก็จะทำให้ ผู้ที่มีอัธยาศัย ในแบบที่สามก็จะทำไปได้ ฉะนั้นจึงได้ มี วางเป็น ขั้นตอนของการปฏิบัติไว้ 4-5 ขั้นตอนด้วยกัน นะขั้นตอนที่หนึ่ง ก็คือการกำหนดบัญญัติเป็นอารมณ์ นะเริ่ม แรกๆก็ใช้กำหนดบัญญัติไปก่อน ไม่ว่าจะกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก หรือจะกำหนดท้องพองยุบก็ตาม เดินจะกำหนดขวาซ้ายยกย่างเหยียบ หรือจะใช้ บัญญัติอื่นๆเข้ามาซึ่งอยู่ในเรื่องของการใช้คำบริกรรม จะบริกรรม กำหนดภาษาบริกรรม ใดๆก็ตามที่เห็นว่าเหมาะสมก็ตนเองก็มาใช้ การใช้บัญญัติที่เป็นรูปร่างสันฐาน บัญญัติที่เป็นความหมาย อย่างเช่นการกำหนด พองยุบก็มีความหมายอารมณ์อยู่การกำหนดขวาซ้ายก็มีความหมายอยู่ การกำหนด พุทโธ การกำหนดรู้ว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกยาวสั้น ก็มีความหมายอยู่ หรือมีรูปร่างสันฐาน นั่งอยู่ก็อาจจะเห็นในท่าทางของกายที่นั่ง เรียกว่ามีทั้งสัทธบัญญัติคือภาษาหรือคำบริกรรม อัตถบัญญัติซึ่งมี รูปร่าง และก็มีความหมาย อันนี้เป็นขั้นตอนที่หนึ่ง ที่ให้ใช้ไปก่อน เมื่อใช้รูปแบบที่หนึ่งคือกำหนดบัญญัติ จนจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวได้ดี ก็จะเลื่อนชั้นไปสู่ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองคือการกำหนดปรมัตถ์โดยเจาะจง เข้าไปรู้ตัวสภาวะ คือสภาพที่เป็นจริง ที่เรียกว่าปรมัตถ์หรือเรียกว่ารูปธรรมนามธรรมหรือขันธ์ห้า แต่ว่าเป็นการกำหนดในบางส่วนของกาย เช่นคนที่เคยกำหนดท้องพองยุบ ก็เข้าไปรู้สังเกตที่อาการที่มันไหว ความไหวๆตึงๆหย่อนๆไว้อันนี้ก็เป็นตัวสภาวะปรมัตถ์นะ หรือคนที่เคยดูลมหายใจเข้าออก ก็จะไปสังเกตที่ความรู้สึก ของลมที่กระทบสัมผัสหายใจเข้ากระทบหายใจออกรู้สึกกระทบ หรือว่าหายใจเข้ารู้สึกสบายหายใจออกรู้สึกไม่สบาย อันนี้คือการเข้าไปรู้ปรมัตถ์ แต่ว่าเป็นปรมัตถ์โดยเจาะจงคือเฉพาะบางส่วนของกาย หรืออย่างการเดิน อย่างขั้นตอนที่หนึ่งเราเคยการเดินกำหนดขวาซ้าย ต่อมาขั้นตอนที่สองเนี่ยกำหนดปรมัตถ์จะต้องเข้าไปสังเกตดูความรู้สึก อย่างเช่นฝ่าเท้ากระทบพื้นสัมผัสรู้สึกแข็งรู้สึกเย็นรู้สึกร้อนเป็นต้น กดลงไปข้อเท้าตึงน่องตึง พอยกขึ้นมาก็หย่อน ก้าวไปก็รู้สึกไหวอย่างนี้ ก็เรียกว่าไปรู้ปรมัตถ์ ความตึงหย่อนไหวเย็นร้อนเนี่ยเป็นตัวปรมัตถธรรมนะเป็นตัวสภาวะ แต่ว่ากำหนดเฉพาะบางส่วน อาจจะเป็นที่เท้าที่ขา เนี่ยอันนี้ก็ทำไปก่อน ให้รู้จักปรมัตถธรรม ทีนี้เมื่อฝึกไป จิตใจเริ่มรู้จักสภาวะ ก็ให้เลื่อนชั้นไปสู่ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สามก็คือการกำหนดปรมัตถ์โดยทั่วไป ก็คือการ กำหนด ตัวสภาวะปรมัตถ์ อย่างทางกายก็จะมีความเย็นความร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง ความรู้สึกสบายไม่สบายแต่ว่าระลึกรู้ไปทั่วๆตัว เนี่ยขยายรับรู้ไปทั่วตัว เวลานั่ง ก็รู้ไปทั้งหมด ไม่ว่าจะมีกายส่วนไหน ที่มีกายประสาทก็จะรับสัมผัสความเย็นความร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงรู้สึกสบายไม่สบายหรืออย่างเวลาเดิน เคยเดินกำหนดเฉพาะที่รู้สึกที่เท้าที่ขา ก็หัดระลึกรู้ทั้งตัว ส่วนสะโพกก็มีความไหวมีความรู้สึกลำตัวก็มีความรู้สึก รู้เมื่อทั่วรู้ทั่วทั่วกายแล้วก็เพิ่มไปรู้ที่ใจด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วในสังขารมันไม่ใช่มีแต่ทางกายมันมีสภาวะทางใจด้วยทางใจก็จะมีจิตใจที่เป็นตัวรับรู้ ใจมีสติใจคิดใจนึกใจรู้สึกอย่างไรสบายใจไม่สบายใจชอบใจไม่ชอบใจจะต้องระลึกรู้ ตลอดทั้งการรู้ไปทั่วถึงทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ การเห็นการได้ยินรู้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสคิดนึกเป็นต้น เรียกว่ารู้ปรมัตถ์โดยทั่วไป เมื่อฝึกแล้วสติเท่าทันต่อสภาวะ ได้มากขึ้นว่องไวเท่าทัน ต่อไปก็เลื่อนชั้นไปสู่ขั้นตอนที่ 4ขั้นตอนที่ 4ก็เรียกว่ารู้ละวาง เนี่ยก็คือการรู้จักปรับความเป็นกลางขึ้น ก่อนหน้านั้นแม้ว่าจะมีสติว่องไวเท่าทันก็จริงแต่ว่าบางทีมันยังมีการเพาะมีการจ้องมีการจับอารมณ์มีการเพ่งมีการยังควบคุมบังคับ แล้วก็หัด มาสู่การปล่อยวางมากขึ้น การรู้อย่างละวางการรู้อย่างสักแต่ว่าการรู้อย่างวางเฉยการรู้อย่าง ไม่เอาอะไร ฝึกการ ปล่อยวางมากขึ้นหยุดใจไว้นิ่งๆไม่ต้องวิ่งไปตามอารมณ์ แต่ว่าอารมณ์คือสภาวะทั้งหลายมันก็จะเข้ามาปรากฏให้รู้เอง นะ เพราะฉะนั้น เมื่อฝึกเข้าถึงการรู้ละวางได้ดี มันก็จะมีญาณ คือความรู้ความเห็นในธรรมญาณวิปัสสนาญาณมันก็จะเกิด ทำให้เห็นสภาวะความเปลี่ยนแปลง ความหมดไปดับไปความ บังคับไม่ได้ความไม่ใช่ตัวตนความเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของธรรมชาติเหล่านี้ อันนี้แหละ ก็จะเข้าถึงสู่การ วิปัสสนา ที่จะเป็นทางเดินที่จะเป็นแนวทาง ตลอดระยะเวลาของวิปัสสนาญาณที่เล่นไป จะต้องมีสภาวะเป็นรูปเป็นนามเป็นปรมัตถ์เป็นสภาวะที่กำลังปรากฏเป็นปัจจุบัน เห็นความหมดไปดับไปสิ้นไปอยู่เสมอๆนะก็จะไปสู่ วิมุตติความหลุดพ้น นะเข้าถึง ความรู้แจ้งความเข้าถึงการ ดับไปไม่เหลือแห่งทุกข์ได้ อันนี้ก็เป็น แนวทาง ที่ทางสำนักวัดมเหยงได้แนะนำสั่งสอน นั้นจะให้มองเห็นภาพอีกอย่างหนึ่งก็คือ การ ปฏิบัตินั้น เป้าหมายจริงๆจะต้องให้เข้าไปรู้ตัวสภาวะ รูปนามหรือปรมัตถ์ หรือขันธ์ห้าซึ่งเป็นของจริงเป็นสิ่งที่เป็นจริงเป็นเป้าหมายเพราะว่าการจะเห็นความจริงตามความเป็นจริงเนี่ย มันจะต้องระลึกรู้ไปที่สภาพที่เป็นจริง สิ่งที่เป็นจริงก็เรียกปรมัตถ์หรือว่าสภาวะ แต่ว่า ผู้ใหม่ๆเนี่ย ยังใหม่อยู่ จิตใจยังฟุ้งจิตใจยัง ไหลไปในอารมณ์ยังง่วงเหงาหานอน ก็จะใช้กรรมฐานอารมณ์ที่ สำหรับให้จิตใจมันเกาะได้ง่าย เพื่อให้ตั้งหลักตั้งมั่นได้ก่อน เพราะฉะนั้นถ้าจะให้มองเห็นเป็นภาพผังภูมิ เป้าหมายที่จะต้องเข้าไปรู้ตัวสภาวะปรมัตถ์เนี่ย เป็นเหมือนแกนใน แต่ว่า ให้กำหนดที่เป็นส่วนกรอบนอกก่อน เช่นให้กำหนดดูลมหายใจเข้าออกหรือว่าให้กำหนด จะดูที่ท้องก็ได้ท้องพองยุบก็ได้ หรือจะกำหนดอิริยาบถใหญ่ ยืนเดินนั่งนอน หรือจะกำหนดอิริยาบถย่อย การคู้การเหยียดเคลื่อนไหวก้มเงยเหลียวซ้ายแลขวาทำความรู้สึกตัวในอิริยาบถย่อยต่างๆไม่ว่าจะรับประทานอาหารการเคี้ยวการลิ้มการนุ่งห่มการขับถ่ายระลึกรู้ทั้งหมด หรือว่าแม้แต่การจะพิจารณาอาการ32ก็ได้ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็แสดงไว้ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานสามารถนำมากำหนดพิจารณาก่อน หรือว่าจะพิจารณาโดยความเป็นธาตุธาตุดินน้ำลมไฟ หรือจะพิจารณา โดยการเป็นของปฏิกูล อาการ32ในร่างกายผมขนเล็บฟันหนัง หรือพิจารณาโดยความเป็นซากศพ ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่าน แต่ว่าไม่ได้ให้อยู่แค่กรอบนอก ที่สุดแล้วก็ต้องเชื่อมโยงเข้ามาสู่แกนใน คือเข้ามารู้ตัวสภาวะรูปนาม นะบางท่านเริ่มต้นกรอบนอกด้วยการดูลมหายใจเข้าออก บางท่านอาจจะ ใช้อิริยาบถใหญ่เป็นหลัก กำหนดอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเป็นหลัก บางท่านใช้อิริยาบถย่อยเป็นหลัก ทำความรู้สึกตัวในการ เคลื่อนไหว บางท่านอาจจะถนัดในการจะพิจารณาอาการ32เป็นของปฏิกูล ก็ทำไปก่อนบางท่านอาจจะถนัดในการพิจารณาโดยความเป็นธาตุดินน้ำลมไฟ บางท่านอาจจะพิจารณาโดย เป็นอสุภะเป็นซากศพเป็นของไม่งาม ก็ได้ทั้งหมด แต่ว่าที่สุดแล้วพอจิตใจตั้งมั่น จะต้องระลึก เชื่อมโยงเข้ามาสู่แกนใน คือตัวปรมัตถธรรมหรือตัวสภาวธรรม นะจึงจะทำให้ เกิด ความรู้ความเห็น ความแจ่มแจ้งตามความเป็นจริง ฉะนั้นคำถามที่ว่าการปฏิบัติในรูปแบบนี้ จะเข้าถึง ระดับวิปัสสนา หรือเข้าถึงอริยสัจได้อย่างไร นะก็จะต้องเข้าถึงได้ด้วยการที่ว่าการระลึกไม่ว่าจะ ใช้ ในแบบไหนก็ตามที่สุดแล้วจะต้องระลึกเข้าไปจดสภาวะให้ได้ กำหนดดูรูปนามดูสภาวะปรมัตถ์ให้ได้ที่กำลังปรากฏอยู่ เพราะว่าการที่มีปัญญารู้เห็นแจ้งตามความเป็นจริง คือเห็น สังขารเป็นของไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เห็นสังขารเป็นทุกข์ทนอยู่ตั้งอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ หรือเห็นความเป็นอนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวเราของเรา การจะรู้เห็นความจริงอย่างนี้จะต้องอาศัยการระลึกให้มันตรง ให้มันจดสภาวะของปรมัตถธรรมของรูปนามหรือของสภาวะ เพราะว่าความ ไม่เที่ยงมันอยู่ที่ตัวสภาวะ ความเป็นทุกข์ความทนอยู่ตั้งอยู่ไม่ได้ก็อยู่ที่ตัวสภาวะความเป็นอนัตตาก็อยู่ที่ตัวสภาวะ จึงจำเป็นที่ต้องระลึกรู้ให้มันจดสภาวะ จะเรียกว่าสภาวะจะเรียกว่าปรมัตถธรรมจะเรียกว่ารูปนามจะเรียกว่าขันธ์ห้าก็แล้วแต่ สิ่งเดียวกันเนี้ย จะต้องระลึกรู้ให้เข้าถึง เพราะนั้นช่วงแรกจะอยู่ในกรอบนอกจะใช้ รูปแบบใดๆซึ่งต่างกันได้ ขั้นดำเนิน เพื่อให้จิตใจมันตั้งอยู่ ให้ตั้งมั่น ที่สุดก็เชื่อมโยงเข้าไปดูตัวสภาวะ เพราะนั้นเมื่อเข้าถึงตัวสภาวะได้ บ่อยๆเนืองๆให้เป็นปัจจุบันวางใจเป็นกลางพอดีเมื่อสติตั้งมั่นไม่หลงไม่ลืมไม่เผลอปัญญามันก็จะทำงานประกอบได้ จะพิจารณาเห็น สภาวะตามความเป็นจริงได้ว่า มันมีความเปลี่ยนแปลง มันมีความแตกดับมันมีความตั้งอยู่ไม่ได้หมดไปดับไปมีสภาพที่บังคับไม่ได้ไม่ใช่ตัวตน มันจะเกิดการรู้เห็นขึ้นมา ด้วยญาณปัญญา ที่ประกอบอยู่กับสติที่ตั้งมั่น เพราะนั้น ปัญญาที่เป็นระดับ ความรู้แจ้งที่เป็นวิปัสสนาเนี่ยอาศัยที่จะต้อง สติที่จะต้องระลึกให้จดสภาวะต่อเนื่องอยู่เสมอ ส่วนที่ว่า ให้เข้าถึงอริยสัจได้อย่างไร การกำหนดเข้าถึงอริยสัจความจริงอันประเสริฐสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์คืออะไรทุกข์ก็คือขันธ์ห้า ตัวองค์ธรรมของทุกขสัจจะจริงๆ ก็คือขันธ์ห้านี่เองขันธ์ห้าก็คืออะไรก็คือรูปนาม ย่อมาแล้ว เพราะฉะนั้นการกำหนดให้จดสภาวะรูปนามหรือขันธ์ห้าก็คือเท่ากับ เข้าไปรู้ทุกข์เข้าไปรู้ทุกขสัจจะ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า กิจที่จะทำต่อทุกข์คือการกำหนดรู้ การกำหนดรู้ก็คือกำหนดรู้ขันธ์ห้าที่กำลังปรากฏ กำหนดรู้ทุกข์อย่างไรที่ถูกต้องก็คือต้อง ไม่ทำลายทุกข์วางเฉยต่อทุกข์ เมื่อการกำหนดรู้ขันธ์ห้าหรือรูปนามเนี่ยอย่างวางเฉยเป็นอย่างดี ก็จะทำให้เป็นการละ ตัณหา เหตุให้เกิดทุกข์ไปในตัว ตัณหาคือความทะยานอยากเนี่ยอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอยากสงบ ตลอดทั้งอยาก ให้ไม่มีไม่เป็น วิภวตัณหาความอยากไม่มีไม่เป็นก็ต้องละออกไป อยากได้อยากมีอยากเป็นก็ต้องละออกไป ทะยานอยากในกามทั้งหลายก็ต้องละ การที่กำหนดรู้ทุกข์นั่นแหละ อย่างถูกต้องวางใจถูกต้องคือวางใจเป็นกลางรู้จักวางใจพอดีไม่ยินดียินร้ายวางเฉย ก็ละตัณหาไปในตัว ฉะนั้นตัณหาเมื่อถูกละถูกชำระ ความที่เข้าไปรู้ทุกข์เห็นทุกข์ตามความเป็นจริงว่าทุกข์เนี่ย มันมีสภาพที่เปลี่ยนแปลงแตกดับบังคับไม่ได้ไม่ใช่ตัวตนแล้ววางเฉยได้ ตัณหาก็จะถูกชำระ เมื่อตัณหาถูกชำระไป ก็จะเข้าถึงความ ดับทุกข์ ความดับ ทุกข์หรือสภาพที่พ้นทุกข์ที่เป็น นิโรธสัจจะ ก็คือสภาพที่ ตัณหาถูกละถูกชำระไปนั่นเอง นั้นกิจที่จะทำต่อ สมุทัยตัณหาก็คือ ปหานกิจ ต้องละ ต้องชำระออกไป กิจที่จะทำต่อนิโรธคือนิพพานก็คือสัจฉิกิริยาธรรมให้แจ้ง กิจที่จะทำต่อมรรคข้อปฏิบัติถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ก็คือภาวนากิจ สภาพที่เข้าไปกำหนดรู้ทุกข์เข้าไปพิจารณาทุกข์เป็นต้นเนี่ยก็เป็นมรรค นะเป็นอริยมรรคขึ้น ทำหน้าที่ไปรู้ไปพิจารณาต่อทุกข์ไประลึกรู้ต่อทุกข์ไปตั้งมั่นต่อทุกข์เป็นต้นความเพียรประกอบกันอยู่เนี่ย วางใจที่ถูก ก็ละตัณหาไปได้ตัณหาถูกละก็เข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติ จึง ต้องอาศัย การระลึก ให้จด สภาวะรูปนามนี่ถือว่าเป็นหลักสำคัญ หลักสำคัญของการปฏิบัติ ที่ผู้ปฏิบัติจะต้องศึกษาให้เข้าใจว่าไอ้ตัวสภาวะหรือว่ารูปนามปรมัตถ์เนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างไร นะ เพื่อจะได้เข้าใจเพื่อจะได้เข้าถึง แล้วก็ต้องเข้าใจเรื่องบัญญัติ อะไรเป็นบัญญัติอะไรเป็นปรมัตถ์เนี่ย เพื่อจะได้ไม่หลงอยู่กับบัญญัติ จริงอยู่ในเบื้องต้นเราเอาบัญญัติมาใช้ เพื่อให้จิตใจตั้งมั่นก็ใช้ได้เพราะบัญญัติก็เป็นกรรมฐานคำว่ากรรมฐานก็คือเป็นที่ตั้งของสติของจิต ได้รับประโยชน์ คือทำให้เกิดความตั้งมั่นให้เกิดสมาธิแล้วเราเอาบัญญัติมาใช้มากำหนด เพื่อจิตใจตั้งมั่นแต่ว่าไม่ใช่อยู่แค่ บัญญัติเท่านั้น เราจะต้องเชื่อมโยงเข้าไปสู่ตัวสภาวะเป็นหลักสำคัญ พอเข้าถึงสภาวะมากยิ่งขึ้นจนจิตทิ้งบัญญัติทั้งหลาย ชื่อภาษาความหมายรูปร่าง เนี่ยเพิกไปสมมุติทั้งหลายเพิกไปสติอยู่กับสภาวะธรรมล้วนๆจะไม่บอกแล้วว่า นั่งอยู่ที่ไหนเป็นใคร มีแต่ตัวสภาวะที่ปรากฏ อยู่กับสภาวะ เห็นหมดไปดับไปสิ้นไปเป็นอนิจจังทุกขังเนี่ยเข้าถึงวิปัสสนาเข้าถึง ความรู้แจ้งเข้าถึงอริยสัจ เข้าถึงทุกข์เข้าไปรู้จักทุกข์ก็คือขันธ์ห้าตามความเป็นจริง จนสามารถละเหตุให้เกิดทุกข์คือตัณหาทั้งหลายเพราะ ปัญญาที่เข้าไปรู้แจ้งความจริง จะทำลายอวิชชาเมื่ออวิชชาดับสิ้นไปกิเลสตัณหาอุปาทานก็ดับเมื่อกิเลสตัณหาอุปาทานดับ ก็จะเข้าถึง ความดับไปไม่เหลือแห่งทุกข์ ก็ด้วยมรรคที่เจริญขึ้นเรียกว่าภาวนากิจ ทำให้เกิดขึ้นทำให้เจริญขึ้นโดยย่อก็คือการเข้าไปกำหนดรู้ทุกข์ก็คือกำหนด รู้ขันธ์ห้านั่นเอง นี่ก็เป็นการแสดงโดยย่อๆให้เห็นภาพของการปฏิบัติ มาได้แจงโดยละเอียดของแต่ละอย่าง แต่ให้เห็นแนวทาง ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา ขอเจริญพร